วันนี้มาที่ช่างน้อยครับ พอดี นี่ครับ พอดีมีเอ่อมีพี่ทางเกาะสมุยนะครับเขาเนี่ยเขา เอารถคันนี้เนี่ยมาบิวครับรถน้ำเกาะสมุยนะต้องบอกว่ารถน้ำบนเกาะเนี่ยไม่ธรรมดานะ คือเป็นงานที่รายได้ดีมากเลยครับ นี่ก็เอามาใส่กรรมใหม่ครับ นะ ช่วงล่างก็ที่นี่เลยครับอู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งครับผมช่างน้อยจัดให้เลยฮะ นี่ เอฟ ซี สี่ เจ รถห้างบ้านเรานี่เองครับยูโรสองนะ เดี๋ยวเตรียมกลายเป็น ดาราเกาะสมุยนะครับนี่เดี๋ยวไปตกแต่งที่อู่ช่างยุทธต่อ นี่รถพี่ต้นนะครับรถพี่ต้นนะ พี่ต้นให้เอ่อเอามาให้จัดการดูแลให้นะครับจะจัดให้งามเลยอันนี้พี่ต้นเนี่ยก็เลือกเลือกอู่ที่บิวรถเนี่ยเป็นอู่ช่างยุทธนะครับเพราะว่าพี่ต้นเนี่ยไปเจอเอ่อพอดีพี่ต้นถูกใจ รถคันมั่งคั่งบ้านมั่งคั่งอะครับรถมั่งคั่งสงขลาคันนั้นนะที่ว่าเป็นอีซูเดก้านะฮะพี่ต้นชอบทรงนั้นเลยนะก็ จบที่อู่ช่างยุทธเลยครับผมก็ก็ต้องบอกว่าสภาพก่อนที่จะทำนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้คือคลิปก่อนที่ว่ารถจะเข้าทำที่อู่ช่างยุทธนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาทำที่อู่ช่างน้อยนะครับ ก็ที่สเปคที่ต้องการนะครับที่อู่ช่างน้อยเนี่ยก็คือช่วงล่างนะครับมีช่วงล่าง หน้าหลังช่วงล่างห้าตันดุมแปดน็อตนะครับก็ จะใส่เป็นยางสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบขอบ สิบเก้าจุดห้า เพราะว่าน้ำเนี่ยประมาณหกตันนะครับน้ำหนักไม่เยอะไม่ได้แบกก็ยางสองสี่ห้าก็โอเคเพียงพอแล้วครับแต่ว่าความนิ่มเนี่ยมันก็จะไปสู้สองหกห้าไม่ได้เพราะว่าสองหกห้าเนี่ยแก้มมันจะสูงกว่าสิ่งที่ตามมาคือความนิ่มนวลครับผมนะก็จะเปลี่ยนเป็นยางเรเดียนเลยนะครับ นี่ ดุมแปดน็อตนะครับตอนนี้เป็นดุมหกน็อตอยู่ นะแล้วก็หม้อลมเบรกก็เปลี่ยนใหม่ครับจะใช้เป็นหม้อลมเบรกโปรเฟียสองหัวยิงนะครับ แล้วก็ถังลมสองใบ ก็เพราะว่าวิ่งงานบนเขาครับผมเบรกต้องดีนะครับลมต้องเหลือก็คือหม้อลมเบรกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหม้อลมใหญ่เลยครับอันนี้ก็ยังเป็นหม้อลมเล็กอยู่นะนี่คือของเดิมโรงงานมาเลย เนี่ย อันนี้เหมือนจะมีวาล์วช่วยเบรกด้วยมั้งเนี่ย ใช่ไหมหรือว่าอันนี้ล็อก น่าจะวาล์วช่วยเบรกหรือเปล่าอันนี้ เนี่ยครับ เผาท้ายก็เดี๋ยว ทำเป็นล็อกลมนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวล็อกลมมาใส่เป็นตัวช่วงล่างห้าตันนะครับนี่ ล็อกลมแน่นอนสุด อารมณ์เหมือนเบรกแห้งครับผมนะทิ้งลมก็ใช้แทนเบรกมือเลยครับ เดี๋ยวก็จะบิ้วส่งบิ้วสีใหม่นะครับสีอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับสีอะไรเดี๋ยวมารอดูกันได้เลยนะ ว่าเขาจะเอาไปสีอะไร ถังน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ เป็นถังเดิมนะเป็นถังติดอีสุมาเปล่าไม่รู้เนี่ย ถังเดิมโรงงานเลยนะ นี่ครับ คือเป็นรถที่วิ่งสนน้ำเค็มครับผม เป็นรถที่วิ่งเกาะสมุยนะ แต่ว่าคัสซีเนี่ยดูคัสซีครับคัสซีดูแบบเผินๆเนี่ยยังยังสวยเลยนะ คัสซีดูแบบกริบเลยครับดำทั้งเส้นเลย อันนี้คือเขาใช้มาหลายปีแล้วครับ เครื่องอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ซี ครับผม เจ โอ ห้า ซี Turbo มาเลย อันนี้ เป็นวัวแท้ด้วยมั้งเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยนี่คือสภาพหัวเก่งนะครับ นี่ เดี๋ยวทำสีใหม่นะ ทำสีใหม่เลย มารอดูกันได้เลยครับ เวลา ทำเสร็จแล้วนะ ว่าจะลงไปสภาพไหน แต่ว่าอันนี้กันโคลงไม่ได้เอานะครับ เพราะว่าคือเขาไม่ได้วิ่งงานแบบว่างานด่วนไง ถ้าเกิดว่างานด่วนเนี่ยกันโคลงถึงจะเหมาะสมนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ มาแจ้งข่าวกันครับคลิปนี้นะ ว่ามีโปรเจกต์ใหม่ให้ท่านได้รอชมไปแล้วครับ กับงานปั้น เอฟ ซี สี่ เจ สมอทองคันนี้นะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ก่อนจะเป็นเมกาเนาะนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี สี่ เจ Turbo แท้นะครับ น่าจะเป็นตัวก่อนเมกาแต่ว่าอันนี้จะเป็นหกเกียร์นะ เป็นหกเกียร์ แล้วก็ไม่ใช่คลัตช์ลมด้วยครับนะโอเคทุกคนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยนะฮะสำหรับคลิปคันนี้นะครับว่า มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ ต่อไปนี้นะฮะรถหล่อจากสุราษฎร์ธานีนะครับ จากเกาะสมุยนะ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ